สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ
มิวค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ REDSEed Revolution รู้ไหมคะทำไมวันนี้เราถึงมาที่ REDSEed Revolution
Revolution ยังไง เดี๋ยวเราตามมิวกับฟ้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
It's in your eyes, a color fade out. Looks like a new transition is starting up and shaking your ground. Turning your head to see a new day calling.
ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการแก้แฮงก์ของชาว REDSEED เป็นยังไงกัน ไปดูกันเลยค่ะ
หาอะไรร้อนๆทาน เช่นก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้อนๆจะได้หายแฮงก์ ก็กินน้ำเปล่าเยอะๆ แล้วตามด้วยน้ำส้มน้ำมะนาวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ดื่มเก๊กฮวยเย็นๆสักแก้วหนึ่งค่ะ ก่อนนอน หรือไม่ก็ตื่นมาก็ นอนพักผ่อนอีกสักหน่อยก็หายแฮงก์ค่ะ
ก็หาอะไรกินที่แบบว่าให้มันหายแฮงก์อ่ะแม่ก็โด๊ปไข่ แล้วก็เครื่องดื่มเครื่องดื่มหายหาย
ก็ถ้าเมาใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ต้องถอนค่ะ ดกเบียร์สักสองสามเป๊กแล้วก็ตามด้วยเหล้ากึ่มๆ แค่นั้นละค่ะ ต้องถอนย้ำว่าต้องถอน โอเคปะ
ดื่มยาดองแล้วนอนต่อค่ะพี่ ดื่มอิชิตันค่ะ ปีนต้นมะยมข้างบ้านค่ะพี่
เป็นไงบ้างคะพี่เจ๋งกับ REDSEED Revolution ในครั้งนี้
ก็ Revolution นะครับก็คือการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับของ REDSEED นะฮะ REDSEED ของเราก้าวไปอีกจุดจุดหนึ่งนะฮะที่ ผมว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
มองหน้าค่ะอย่ามองนมค่ะมองหน้ามองหน้านะคะอย่ามองนม
มองอะไรคะถาม
แล้วก็มีคำถามค่ะที่เพื่อนๆอยากรู้นะคะว่าตอนนี้พี่เจ๋งโสดหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ก็ยังยังยัง
ตอนนี้ดีนะคะตอนนี้ดี
ยัง ขอขอไม่ตอบได้ไหมครับขอไม่ตอบคือมึงนอกเรื่องอยู่เรื่อยเลยมิวคือมึงนอกเรื่องอยู่เรื่อยเลยมิว
พี่เจ๋งคะวันนี้มีอะไรจะฝากถึงสาวก REDSEED บ้างไหมคะ
ก็จริงๆก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะครับว่า ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ให้ความไว้วางใจกับเรานะครับถึงแม้ตอนนี้ร้านของเราเนี่ยจะเสร็จยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็วัน grand ของเราจะเป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยาเราจะมีคอนเสิร์ตบุรีแล้วก็กิจกรรมอีกเพียบมากมายแน่นอนเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่รัก REDSEED เหมือนเดิมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ขอบคุณ พนักงานและก็ทีมงานทุกคนที่ช่วยกันทำงานหนักมากผมเชื่อครับว่า สิบห้า วันที่เราขับผ่านกันมาเนี่ยที่เราใช้เวลาทำร้านมันเป็นช่วงเวลาที่สุดยอดมากครับไม่มีร้านไหนทำได้เร็วเท่าร้านนี้แล้วเชื่อเลยครับผมก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ค่ะเรื่องนี้ก็ต้องนับถือเลยนะคะความเร็วแล้วแบบว่าสร้างร้านได้เสร็จด้วยไวมาก
ไปไม่พอนะคะโชว์ตูดด้วยมีเจ้าของผับที่ไหนโชว์ตูดคะ
อ่าจะอยากบอกว่าโชว์ตูดเนี่ยเลิกโชว์แล้วนะครับตั้งแต่วัน Party โฟร์ก็คือครั้งสุดท้าย
โชว์อะไรคะต่อไปข้างหน้านะคะข้างหน้านะคะ
สวัสดีครับผมดีเจแมนมาก่อยเล็กโตจาก REDSEED แล้วก็นี่ครับ
ดีเจไวโอดีจากบางกอกอิเล็กโทร REDSEED เหมือนกันครับ
วันนี้ร้านเราเปิดกลับมาใหม่แล้วเป็น REDSEED Revolution ของเก่าเราเป็น REDSEED Chic Club ตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนสไตล์แนวเพลงขึ้นมา up ขึ้นมาหน่อยนะเราจะเป็นแบบว่า
อ่าฮะ
electro แล้วก็ progressive
Progressive House
จะเน้นจะเน้นจะเน้นตรงนี้เป็นส่วนมาก
โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงเพลงเด่นๆ เพลงฮิตๆที่เปิดใน Redseed นะครับ
ตอนนี้มีหลายเพลงมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าอันดับหนึ่งเลยแน่นอนที่ต้องขอกันทุกวันเลย
มีหลายเพลง
เพลงอะไรพี่ยอด
โมลีน่าครับ
แล้วก็เพลงอันดับสองน่าจะเป็นเอ่อ Cannonball
นั้นบอล
แล้วก็อันดับสามอันนี้พลาดไม่ได้เลย
จัดโบร
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วสามเพลงนี้นี่คือจะมีท่าเต้นของร้านเราด้วย
อ่าฮะ
จะมีท่าประจำอืมจะมีอย่างนี้อย่างนี้นี่จะมีท่า
โดยเฉพาะโมลีน่า อยากรู้ต้องไปดูเจ๋งเต้น
ใช่ต้องดูท่าของเจ๋งเขาคนนี้ท่าทีเด็ดเหลือเกินแล้วมีหลายเพลงด้วย
อ่าฮะ
หลายบทเพลงที่จะมีใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆอัปเดตกันแล้วกันนะ
อัปเดตเรื่อยๆครับ
ติดตามพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ ที่นี่ Redseed ครับ
ครับ สวัสดีครับ
Why, oh, why? You don't love me and just say goodbye. If you leave me, I will make you cry. Boy, you set my heart on fire. Why, oh, why? You don't love me and just say goodbye. If you leave me, I will make you cry. Boy, you set my heart on fire. Take me higher. I said, Morena, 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 Morena. I give you my love. Morena, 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 I give you my love. I said, Morena, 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 I give you my love. I said, Morena, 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 I give you my love. I said, Morena, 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 I give you my love. I said, Morena, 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 I give you my love. I said, Morena, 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 I give you my love. I said, Morena, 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 Morena,